วันนี้ผมยังไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องจริงเลย เพราะว่า ก็ เราก็เจอกันแบบสมมติ ทุกวันเกิดของใครสักคนหนึ่งบ้าน แล้วก็มีนัดกินข้าวกันบ้างอยู่เรื่อยๆ ผมนึกว่าเขาต้องเป็นคนมาจัดงานศพให้ผมอะ <laughs> แน่ๆ ก็ผมเป็นพี่เขาเยอะพอสมควรนะครับ ก็แบบ ตอบแทนคนอื่นไม่ได้ เพราะยังไม่ได้คุยกันเลยฮะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราพยายามคุยแล้วก็ไม่อยากพูดถึงอะผมว่านะ ไม่มีใครอยากพูดถึง พอพูดถึงแล้วมันก็จะรู้สึก ก็เลยทุกวันนี้ผมเองก็พยายามจะไม่ไปแตะ ส่วนเนี้ยในหัวว่าน้องไม่อยู่ เพราะก็เชื่อว่ายังอยู่
ดูขอโทษนะ
สักแบบ เดือนละสมมติ2 เดือนก็ต้องมีสัก2 ครั้งหรือ3 เดือน2 ครั้งอย่างน้อย อันนี้ก็ไม่ได้เจอกันประมาณนั้นพอดี
อืม
ก็ยังก็อาจจะรู้สึกว่ามัน ยังไม่จริงก็ได้ และตอนนี้ก็ยังเชื่อว่าไม่จริง คือยังไม่กล้าไปหาน้องที่บ้านนะไม่อยากไปรับความรู้สึกนั้น แล้วก็แต่มันก็ใกล้แล้วเพราะผมคิดว่าจะไปเยี่ยมน้องที่บ้านก่อนที่ จะไปลอยอังคาร
เบียร์ในตอนนั้น
อ๋อเรื่องนั้นเหรอ
เออ
ก็เราก็ ตอนนี้ก็เดี๋ยวใกล้แล้วครับเรากำลังจะไปลอยอังคารน้องแล้วก็คือที่ให้ที่บ้านรอแล้วก็ เพิ่งจะจัดการเสร็จว่าเราจะไปยังไงก็คือเดี๋ยวจะไปไม่เกิน เดี๋ยวนะ ไม่กี่วันอะไม่เกินอาทิตย์กว่านะครับไปละ
ในตอนนั้น ที่ฟลุคไม่ได้อยู่
ครับ มันก็งงฮะเอาจริงๆก็คือมันเป็นอะไรที่เราคาดไม่ถึงอยู่แล้วอะแล้วก็พูดตรงๆทุกวันนี้ยังไม่รู้สึกว่า จริงอะ วันนี้ผมยังไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องจริงเลยเพราะว่า ก็ เราก็เจอกันแบบสมมติ ทุกวันเกิดของใครสักคนหนึ่งบ้านแล้วก็มีนัดกินข้าวกันบ้างอยู่เรื่อยๆก็สักแบบ เดือนละสมมติ2 เดือนก็ต้องมีสัก2 ครั้งหรือ3 เดือน2 ครั้งอย่างน้อย อันนี้ก็ไม่ได้เจอกันประมาณนั้นพอดี
อืม
ก็ยังก็อาจจะรู้สึกว่ามัน ยังไม่จริงก็ได้ และตอนนี้ก็ยังเชื่อว่าไม่จริง คือยังไม่กล้าไปหาน้องที่บ้านนะไม่อยากไปรับความรู้สึกนั้น แล้วก็แต่มันก็ใกล้แล้วเพราะผมคิดว่าจะไปเยี่ยมน้องที่บ้านก่อนที่ จะไปลอยอังคาร
แล้วจริงๆก่อนหน้านั้นพี่ฟลุคพอจะรู้ไหมคะว่าตัวเบียร์เขาแบบมีโรคอะไรไหมหรือเขามีสัญญาอะไรกับสุขภาพของเขาอะไรแบบ
จริงๆเขาก็เป็นคนมีปัญหาเล็กๆน้อยๆมันไม่ได้เยอะอะครับเช่นแบบสมมติต่อมน้ำเหลืองไม่ดีต้องใช้สเตียรอยด์ในการทาอะไรผิวอะไรอย่างเงี้ยนี่มันเป็นเรื่องปกติที่เรารับรู้ตั้งแต่เขาเป็นเด็กๆก็เราก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นเรื่องปกติ แล้วก็แต่ไม่ได้รู้สึกว่า เราจะต้องเป็นคนที่ ผมนึกว่าเขาต้องเป็นคนมาจัดงานศพให้ผมอะ <laughs> แน่ๆ ก็ผมเป็นพี่เขาเยอะพอสมควรนะครับก็แบบ หลายปีอะเกือบ10ไม่ถึง10แต่ว่าก็เยอะ เยอะ
แล้วคือเป็นจังหวะที่ไม่ได้มาส่งน้องนะคะ
ก็เพิ่งไปพอดีแล้วก็ จริงๆแล้ว มันเป็นจังหวะที่ผมกำลังจะย้ายเมืองคือที่ไปอเมริกาเนี่ยเราไป train ทำร้านอาหารแล้วมันต้องไปทั้ง LA แล้วก็เวกัส มันเป็นวันที่ผมกำลังจะย้ายไปเวกัสพอดีแล้วก็ เราใช้วิธีขับรถไป เพราะว่าของเยอะ มันก็ไม่สามารถบินไปได้เพราะถ้าสมมติว่าผมไปก็คือน้องลีกับนาตาชาก็จะไม่มีที่อยู่ แล้วงานที่จะไป train ก็มันก็ train ไม่ทัน แล้วบินกลับมา มันก็เหลือ3คือเขาลดเวลาเพราะมันติดสงกรานต์ ก็เหลือ3วันมันก็บินกลับมายังไม่ถึงเลย ก็จะจบแล้ว
อืม
ก็เลยคุยกับที่บ้านว่าเอายังไงดีก็เลยคุยกันว่างั้นก็ช่วยเก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปขอจัดการเรื่องลอยอังคารได้ไหมอย่างเงี้ยประมาณนี้
แต่ในภาวะที่เราอยู่ที่นั่นคือใจเรามันก็ไม่นิ่งเลยใช่ไหมคะเพราะว่า
คือวันแรกมันก็ งง แล้วก็พออีกสัก 3-4 วันเราก็ไปทำบุญ เราไปวัดไทยที่นู่นแล้วก็ทำบุญให้น้อง ก็เป็นครั้งแรกที่เวลาทำบุญแล้วอะปกติเราก็จะอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้า คุณเจ้ากรรมนายเวรโน่นนี่นั่นใช่ไหมให้คุณทวดอะไรเงี้ยที่ล่วงลับไปแล้วในฝั่งคุณแม่อะไรเงี้ย หรือคุณตาคุณยายฝั่งคุณแม่อะไรเงี้ยอันนี้เป็นครั้งแรกที่ <laughs> ไม่นึกถึงใครเลยนึกถึงเบียร์คนเดียว แล้วก็แบบ นึกถึงน้องไปเลยก็พูดถึงให้น้องแล้วก็ระหว่างที่เราทำบุญอะไรอย่างเงี้ยคือผมเป็นคนที่ไม่ค่อย religious เท่าไหร่ไม่ค่อยแบบ อินอะกับศาสนาขนาดนั้นแต่วันนั้นก็แบบขนลุก รู้สึก เหมือนน้องมา รู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
Feel ตรงนั้นเป็นยังไงคะรู้สึกว่าเหมือนสัมผัสได้ว่าเขามา
ก็มันเหมือนกับว่าก็เราคงทำบุญแล้วนึกถึงเขาคนเดียว
อืม
มันก็คือเราก็รู้สึกว่าเขามารับ
อืม
เนี่ยพูดแล้วขนลุกอีกแล้วขนลุกอยู่ตอนเนี้ย
ขอโทษนะคะมันมีลางอะไรที่เรารู้สึกว่าการไปต่างประเทศครั้งนี้มันจะ
ไม่มีเพราะว่าก่อนหน้านั้นเป็นวันเกิดน้องอาชิ
ค่ะ
ก่อนจะไปแค่ไม่กี่วัน แล้วเราก็จัดเบียร์ก็ยังมา เป็นคนถ่ายวิดีโอให้สไตล์เบียร์แล้วก็แบบเหมือนเดิมคือเขาเป็นคนน่ารักอ่ะเขาเป็นคนที่รักพี่รักน้องมากแล้วก็ จะเป็นคนเดียวในพี่น้องที่จะมีของขวัญให้นาชาตลอด
อืม
คือทุกครั้งที่มาจะต้องซื้อของมาให้หลานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ ของขวัญก็น่ารักแบบเป็นแบบเป้อะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้เราก็เนี่ยเราก็จะบอกนาชาว่าเนี่ยอาเบียร์ให้นะอาเบียร์ให้หนูอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆทุกวันนี้ถ้าหากผู้ยังรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ติดค้างหรือยังไม่มีโอกาสได้บอกน้องชายคนนี้สักทีแล้วมันยังเป็นติดค้างในใจอยู่ไหมคะ
ไม่มีเพราะว่าผม ก็คุยกับเขาเรื่อยๆอ่ะมันเหมือนกับว่าไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยก็ถ้าปัญหาที่เขาคิดว่ามันหนักอ่ะเขาก็ คิดว่าปรึกษาผมได้อ่ะเขาก็จะโทรมา เขาจะเป็นคนที่คุยกับผมเป็นชั่วโมง ในหลายๆครั้งที่มีปัญหาชีวิต
หลานๆดูจะผูกพันกับอาเ
ก็อย่างบอกเขาเป็นคนที่เล่น กับหลานแล้วก็เอาจริงๆก็ ที่บ้านก็ไม่ได้มีหลานคนอื่นนะก็หมายถึงว่าที่บ้านเบียร์ก็มีแค่อาชิ แล้วก็มานาตาชาเลย มันก็เลยทำให้มันก็ต้องสนิทกันเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีคนอื่นบ้านผมไม่ได้บ้านใหญ่ บ้านเล็ก
ค่ะแล้ว หลานๆที่ถามถึงแล้ว
อาชิเลยวัยที่คุยกัน21ละใช่ไหมฮะนาตาชายังไม่รู้จักอาเบียดีเท่าไหร่เจอกันไม่กี่ครั้งนะครับแต่เขาก็จำได้จากวิดีโอเราก็จะเปิดวิดีโอให้ดู เรื่อยๆนะครับแล้วก็เอาของเล่นให้ดูอย่างที่บอกเนี่ยอันนี้ของอาเบียซื้อมาให้นะ อะไรประมาณนี้ ผมไม่ได้ฝันถึง ไม่มา
นี่คือเขาเรียกว่าหลาย
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละใช่
คุณหมอเขาบอกไหมคะว่าสาเหตุมาจากอะไร
ผมได้รับคำบอกกล่าวจากคุณพ่อกับน้องคือผมไม่รู้เรื่องเลยอยู่ดีพ่อก็พิมพ์มาในกลุ่มว่า น้องไปแล้วนะ ผมก็งงว่า คืออะไรอ่ะหรือพูดเล่นเปล่าวะ คือมันผมก็จะไปแบบพ่อพูดเล่นเหรอคือเป็นเรื่องพูดเล่นเหรอ <laughs> คือก็เลยไปแซวกลับว่านี่เป็นเรื่องพูดเล่นเหรอพ่ออะไรเงี้ยไม่ได้พูดเล่น อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบก็ตกใจครับตกใจ
เป็นเรื่องของการใช้ชีวิตนอนดึกอะไรอย่างนั้นเนาะ
เราไม่รู้จริงๆเราไม่รู้จริงๆแต่ว่าก็แค่ เสียดายว่ามันเร็วอ่ะมันเร็วอ่ะคือถ้าสมมติว่าไปสัก ผมไม่รู้นะว่าเมื่อไหร่มันคือเวลาที่ใช่อ่ะแต่ว่า ถ้ามันเกินสักเลข5เลข6มันก็ยังต่อให้ใช้ชีวิตไปแย่แค่ไหนอ่ะก็ยังโอเคเนาะแต่นี่มันเร็วมากอ่ะ
ตอนนี้สภาพจิตใจครอบครัวโอเคขึ้นไหม
ตอบแทนคนอื่นไม่ได้เพราะยังไม่ได้คุยกันเลยฮะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราพยายามคุยแล้วก็ไม่อยากพูดถึงอะผมว่านะไม่มีใครอยากพูดถึงพอพูดถึงแล้วมันก็จะรู้สึก ก็เลยทุกวันนี้ผมเองก็พยายามจะไม่ไปแตะ ส่วนเนี้ยในหัวว่าน้องไม่อยู่ เพราะก็เชื่อว่ายังอยู่
ดูเหมือนขอโทษนะพี่ฟลุคยัง
ผมไม่อยากทำใจ รู้สึกว่ามันไม่ใช่เวลาที่จะต้องทำใจแต่ผมว่าวันอังคารอาจจะเป็นอีกฟีลลิ่งนึงแต่วันนี้ก็ยังรู้สึกว่ายัง
อันนี้แพลนลอยอังคารที่ไหน
ก็คิดว่าไปแบบ ผมคิดว่าคิดแทน <laughs> ผมไม่อยากไปอยู่แบบไกลๆให้มันแบบน่ากลัวน่ากลัว บางคนเขาก็จะแบบออกทะเลใช่ไหมครับให้มันไปไกลๆผมก็คิดกับที่บ้านว่า เขาเป็นคนชอบ แบบความสุข happy เขาเป็นแนวนั้นชอบดนตรีชอบอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยจะลอยแบบออกไปเจ้าพระยานี่แหละแล้วออกไปนอกๆหน่อยแต่ว่าให้มันมีความรู้สึกว่าอยู่ในเมือง
อืม
ใกล้ๆ
อยู่ใกล้ๆ
คือแบบไปเยี่ยมได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือผมอะถ้าเป็นผมผมก็ไม่อยากไปอยู่ไกลๆนะ
อืม
ขออยู่สวยๆถ้าเกิดที่บ้านไม่ว่ากันโรยที่สระก็ได้ <laughs> คือถ้าเป็นผมผมอยากอยู่ใกล้ๆผมไม่อยากไปไกลนะให้ผมไปอยู่ใน ให้ไปไหนอะไม่เอานะเอาแบบเอาใกล้ๆได้ปะกลัวเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดแทนก็หวังว่าเขาจะชอบ
มีโปรเจกต์อะไร
อะไรนะครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรก็คือแค่ไปทำร้านอาหารที่บอกว่าไป train มาก็คือไปที่ลอรีที่อเมริกาแล้วก็กำลังจะเปิดที่เมืองไทยเดือน8เนี่ยครับ
อ่าร้านอาหารเตรียมเปิดเมื่อไหร่
วันที่1เดือน8ก็คือจะ soft opening แล้วก็คือเราไม่ได้จัดงาน grand opening นะครับแต่ว่าก็วันที่1เดือน8ก็ จองได้แล้วจองก่อนหน้านั้นได้แต่หมายถึงว่าเราเริ่มรับแขกอะวันที่1
<laughs>
อยู่ที่นี่อยู่ที่นี่เกสรอมรินทร์ครับ
เมืองไทย อ๋อแล้วที่ต่างประเทศที่ไป
ไป train
อืม
คือเราไปพาเชฟและทีมงานไป training ที่นู่น
อ๋ออ๋อ
ครับ
มี plan ไหมคะว่าที่อยากที่จะไปเปิดที่นู่น
ไม่เพราะว่าเราตั้งใจจะเปิดคือผมเชื่อว่าร้านอาหารต้องเป็นคน local
อ๋อ
เพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่มีทางรู้เรื่อง เขาเรียกวัฒนธรรมหรือแบบวิธีการใช้จ่ายหรือรู้ใจ คน local เท่ากับคน local ถ้าสมมติว่าจะไปเปิดร้านอาหารที่ต่างประเทศก็คงจะต้องมี partner ที่เป็นคน local ด้วยเพราะไม่งั้นมันจะไม่มีทางรู้เท่าเราต่อให้เราจะรู้เรื่องอาหารเยอะก็ไม่ได้มีความหมายว่าเราจะรู้ พฤติกรรมหรือนิสัยของคนที่ อยู่ในประเทศนั้นใช่ไหม
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ